ก่อนพูดถึงวันเกิดย้อนกลับไปก่อนหน้านี้
ค่ะ
อ่าแฟนมีตที่เกาหลี
เกาหล
สนามบินีแตก
อ๋อใช่ก็แฟนๆก็มามารับเรา
อืม
มารอเจอ
ที่สนามบินค่ะใช่ก็ดีใจที่เป็นครั้งแรกที่หลิงออมได้ไปจัดแฟนมีตที่เกาหลี
อืม
ใช่ก็รู้สึกตื่นเต้นด้วยเพราะว่าเป็นครั้งแรกแล้วก็ไม่คิดว่าแฟนๆจะมาให้กำลังใจแล้วก็ support เยอะขนาดนี้ก็ต้องขอบคุณแฟนๆที่คอยมา support ด้วยนะคะ
บรรยากาศเป็นยังไงบ้างวันนั้น
สนุกสนานได้พูดภาษาเกาหลีด้วย
ใช่ ใช่
เออ
ก็ได้กินอาหารเกาหลีด้วยคือมันเป็นอะไรที่แบบเออจริงๆจริงๆทำที่ประเทศไทยด้วยแหละค่ะที่ที่อยู่ที่ไทยก็กินอาหารเกาหลีแต่พอไปอยู่ที่นู่นอ่ะมันมันเหมือนเราได้แบบ
อ่า อืม อื ม
มันเราได้เล่นกับแฟนคลับไม่ของจริง
ได้ลองของจริงเนาะ <laughs> อ๋อ
<laughs> เราก็ได้เล่นกับแฟนคลับด้วยอะไรอย่าง
เออ
อืม
งี้ค่ะก็ดีใจดีใจที่ได้เจอกันเป็นครั้งแรกค่ะแล้วก็ได้รับการต้อนรับอย่างอบอุ่นด้วย
อืม อืม เหมือน culture exchange เบาๆ
อืม อ่าแลกเปลี่ยนวัฒนธรรม
ใช่ สนุกดีค่ะชอบค่ะชอบเลย
เออ เป็นไงบ้างได้เที่ยวด้วยไหมหรือว่าแบบแฟนมีอย่างเดียว
อ๋อ ไม่ไม่ได้เที่ยวค่ะ ใช่แค่แบบไปลงเครื่องอาจจะแบบแวบไปกินข้าวแล้วก็เดินตลาดนิดนึง
อุ้ย อืม
แต่ว่าตอนนั้นฝนตกแล้วก็รีบกลับไปพักผ่อนเพื่อที่จะเตรียมงานวันถัดไปแล้วก็กลับเลย
อืม อ่ะน้องออมอยากเที่ยวใช่ไหมลูก
ใช่ค่ะ
ใช่อยากเที่ยวเสียดายวันนั้นฝนตกค่ะวันวันสองสามชั่วโมงที่เราว่างอ่ะมันฝนตกพอดีเราก็เลยแบบอ่ะรีบเดินรีบกลับอะไรอย่างงี้ค่ะแล้วก็วันรุ่งขึ้นพอเสร็จจากแฟนมีตก็ต้องออกจากโรงแรมตั้งแต่แบบตีห้าหกโมงอะไรอย่างงี้กัน
เออ อืมอืม อืม
เช้าเลย
ค่ะก็เลยไม่ได้มีโอกาสได้เที่ยวแต่ว่าไว้จะกลับไปอีกแน่นอนค่ะ
เออหายเหนื่อยไหมพอเราเห็นแบบแฟนคลับแบบอินเตอร์อะไรอย่างเงี้ยมารอต้อนรับเราเยอะมาก
หายเหนื่อย หายเหนื่อยหายเหนื่อยทุกครั้งอยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นแฟนคลับที่ไหนอะนะคะก็ก็ดีใจตลอดเลย
ใช่
อืม
อืม
หลังจากนี้จะมีแฟนมีตที่ต่างประเทศที่ไหนอีกไหม
อ๋อ ก็จะมีไปที่สิงคโปร์อีกนะคะ
อ่า
แล้วก็เอ่อ
ก็สามารถติดตามในโซเชียลละกัน
<laughs> หรือว่าบอกยังไม่ได้
ใช่เพราะเราไม่รู้ว่าไหนบอกได้บ้างไง
เออหรือว่าเรายังไม่รู้ว่าเราจะได้ไปไหนบ้าง
อ๋อ เป็นเส้นบางๆเนาะ
เออ
ระหว่างไม่รู้กับไม่บอก
เออก็ให้เราติดตามเนาะ
ก็ ใช่มีติดตามได้เรื่อยๆใช่ค่ะ
อืม
ย้อนกลับไป
อ่ะ
fan meet นิดนึงค่ะเห็นว่าพี่หลิงมีเซอร์ไพรส์ให้น้องด้วยบนเวที
เซอร์ไพรส์หมายถึงว่าใน fan meet เหรอคะ
ใช่
ใน fan meet เราก็ได้เซอร์ไพรส์เอาเค้กไปให้เซอร์ไพรส์ให้วันนั้นเลย ใช่ ก็จะได้รวมแฟนๆด้วยไปสุขสันต์วันเกิดน้อง
อื
อืม
ใช่
ม
ถือว่า mission complete ไหมคะน้องรู้ตัวมาก่อนไหม
ค่ะ ถือว่าคำผิดนะน้องน่าจะไม่รู้ตัว
น้องอะไม่รู้ตัวพี่ก็ไม่รู้ตัวเหมือนกันเนาะว่าตอนนั้นใช่ไหม
หมายถึง
อันนี้คือเมื่อในแฟนมีตที่ไหน
แฟนมีตเกาหลีค่ะ
อ๋อแฟนมีตเกาหลี
ใช่ใช่
ทำพีอยู่ค่ะพีอยู่
เออแต่ว่ากลับมาก็เซอร์ไพรส์
ก็เซอร์ไพรส์อีกรอบ
อีกรอบ
เซอร์ไพรส์ใหญ่เลย
ใช
เออเอาพูดถึงวันเกิด
่ วันเกิด
ของน้องออม น้องออมเป็นไงบ้างวันเกิดครบรอบยี่สิบสามปีของเรา
ก็ได้ของขวัญที่ไม่คิดว่าชีวิตนี้จะได้จากคนที่รู้จักเลยคือพี่หลิงซื้อหนู
เออ
<laughs> คือหนูไม่คิดว่าจะมีใครกล้าซื้อสัตว์เลี้ยงให้ใครอีกคนนึงเพราะมันคือแบบ
ต้องเออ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 
ความรับผิดชอบอะนึกออกไหมมันคือความรับผิดชอบแบบชีวิตหนึ่งชีวิตอะไรอย่างเงี้ยแต่ออมเชื่อว่าพี่หลิงอะน่าจะอยู่กับออมจนแบบรู้หมดแล้วว่าออมสามารถทำได้เพราะด้วยความที่แบบเราเคยอ่ะบอกก่อนได้ลูกนกแก้วมาเป็นของขวัญวันเกิดนะคะ
อืม อืม
อืม
น้องอาบูค่ะก็มาเป็นพี่น้องกับอูนิ ใช่ก็ดีใจมากเพราะว่าตอนแรกอะเราบอกพี่หลิงว่า
เออ
เราอะอยากได้นกอะไรอย่างเงี้ยแต่บอกนานมากแล้วบอกจนตัวเจ้าตัวเองก็ลืมไปแล้วอะไรอย่าง
อืม
อืม
เงี้ยค่ะแล้วก็ด้วย condition บางอย่างอาจจะทำงานเยอะอะไรอย่างเงี้ยก็เลยยังไม่ได้ซื้อแล้วก็ถอดใจไป
อืม
เอ้ยตอนนั้นไม่ได้บอกอย่างนี้
แต่ตอน ฮะ
ตอนนั้นบอกว่าแม่ไม่ให้
แม่ไม่เลี้ยง
ตอนนี้บอกว่าไง
แหม
เออ
หนู
ไม่ไม่
เออ
ก็หนูก็เลี่ยงมาตลอด
แต่ว่าถ้าผู้หญิงไม่ใช่ถ้าผู้หญิงหนูจะหลิงจะไม่สามารถให้ได้เพราะว่าหลิงรู้สึกว่าคือหนึ่งชีวิตมันสำคัญมากหลิงต้องแบบดูความรับผิดชอบของน้องด้วย
อ๋อเออเออตอนนั้น ด้วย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 แม่แม่แม่ไม่อยากให้เลี้ยงด้วยอะไรเงี้ยเพราะว่าแบบมองว่าอุนิตัวเดียวก็พอแล้วชีก็คงมองเรื่องเวลาอะไรอย่างเงี้ยแหละ
อืม อืม เออ พี่หลิงทำไมเราถึงตัดสินใจซื้อนกให้อย่างที่เราบอกว่ามันแบบเกี่ยวกับชีวิตด้วย
คืออย่าง ใช่อย่างที่บอกว่าคือจริงๆการที่ให้หนึ่งชีวิตมันเป็นเรื่องที่ใหญ่มาก
อืม
ซึ่งตอนนั้นน้องก็คือพูดมาตลอดว่าเออคือจริงๆน้องอ่ะซื้อแล
จะซื้อ
อ่
้วซื้อ
แล้ว
า
แล้วแต่ว่าแม่
คือความตั้งใจของน้องอยากจะซื้ออยู่แล้ว
แม่ใช่แม่ไม่อนุญาตด้วยคือน้องอ่ะขอเจ๊ซื้อให้หน่อยเจ๊ซื้อให้หน่อยอะไรอย่างเงี้ย
แล้วไม่ตอนแรกอะบอกชิ้นใหญ่กว่านี้อีกนะบอกอยากได้ดาชุน
เออ
ไม่ได้อันนั้นคือใหญ่คือคืออันนั้นคือต้องให้เวลาซึ่งตอนนี้เรารู้อยู่แล้วใช่ว่าเราเราสองคนทั้งสองคนไม่มีเวลาซึ่งแบบไม่ผ่านไม่ได้จริงๆก็เลยแบบว่าเออถ้าถ้าได้นกน้องก็จะน่าจะดีใจแล้วก็น่าจะเติมเต็มน้องได้ดีแล้วส่วนใช่ส่วนส่วนพี่อะก็เชื่อว่าน้องอ่ะรับผิดชอบชีวิตของนกอ่ะ
โอ้โห ต้องมีเวลาเลี้ยงเนาะอันนั้นอะ อืม
อืมใช่
ได้ ใช่ก็เลยแบบว่าอ่าซื้อให้ละกันน้องน่าจะแบบดีใจกับกับของขวัญชิ้นนี้
อ่า
แล้วดีใจมากเลยเมื่อวานจะร้องไห้อุ้ยอยากได้อยากได้มานานแล้วแล้วพี่เขาก็รู้ด้วยว่าหนูเคยเลี้ยงนกแก้วมาก่อนอะไรอย่างเงี้ยก็รู้ว่าเราเลี้ยงเป็นอยู่แล้วแหละ
ใช
อืมแม่ก้อย่ว่ายังไงบ้างน้องหลิง
อืม
ฮะ
เอ้ยน้องออมแม่ก้อยว่ายังไงบ้างเพราะว่าตอนแรกบอกแม่ก้อยไม่ให้
ไม่ว่าเลย
เอ้า
สักคำงงมากคือตอนแรกไม่ให้นะ
คือพี่หนิงไปขอคุณแม่ก่อน
ตอนแรกไม่ให้เลี้ยงแล้วพอได้มาปุ๊บ ไม่บ่นเลยเป็นคนอุ้มกลับบ้านด้วยเธอเห็น story เราปะ
เห็นลอตเตอรี่ด้วยเหรอ
เป็นคนอุ้มกลับบ้านด้วยงงเลย
เราเรา
เออ
เราเราให้แล้วเรารีบไปเดินไปขออนุญาตคุณแม่
แล้วแม่เล่าให้ออมฟังว่าพี่หลิงนะแม่ก็ว่าแล้วทำไมพี่หลิงมีพิรุธกับแม่เห็นยิ้มตาปิดแล้วก็เห็นแล้วก็เดินไป
เออ
ยิ้มแบบ
เอาก็เกรงใจแม่
แล้วก็วิ่งหนีไป
เออ
เออ
ดูแลน้องดีๆด้วยเนาะ
สัญญา
เราสัญญาแล้ว
ก็เป็นแสดงว่าเป็นของขวัญที่ถูกใจมาก
อืม ถูกใจมากดีใจที่สุดในปีนี้เลยอ่ะคือดีใจจริง
ๆอืม
หลายคนอยากรู้อ้าว มีความหมาย
อาบูเหรอ จะบอกดีไหมนะ ไม่บอก
อ่าเป็นความลับแหละ
เป็นความลับละ จริงๆ ชื่ออาบูนามสกุลชิคเก้นค่ะ เพราะว่าพี่หลิงอยากให้ชื่อชิคเก้น ออมอยากให้ชื่ออาบู
จริงๆตอนแรกอยากให้ไก่มา <laughs> แต่ว่าก็เกรงใจอีกอยากให้น้องได้กินไข่ทุกวันทุกเช้าแต่ว่า
<laughs> อยากให้เลี้ยงไก่เพื่อให้ได้
ขอบคุณ
ใช
กินไข่
นะ
่
ขอบคุณนะขอบคุณจริงๆที่ซื้อนกมาให้
ได้เอานก นกก็พอเออก็เลยอยากตั้งชื่อให้ชิคเก้นอืม
อืม
ค่ะ
โอเค
ก็กลายเป็นอาบูชิคเก้น
โอเคค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณค่ะ
อ่ะสาวๆ